บนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นบางครั้งก็กระซิบว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนผ่านเหนือศีรษะ ในโลกยุคใหม่ของสงครามอำนาจไม่เพียงวัดจากจำนวนเรือรบหรือรถถังแต่ยังถูกกำหนดโดยผู้ที่ครองอากาศได้อย่างเด็ดขาด และเครื่องบินลำหนึ่งที่หลายคนยอมรับว่าเป็นตัวแทนของความเหนือชั้นในด้านนี้ก็คือ F ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐอเมริกาเรื่องราวของมันเริ่มจากความต้องการพื้นฐานที่เรียบง่ายแต่ทะเยอทะยาน สร้างเครื่องบินที่สามารถเห็นศัตรูก่อนถูกตรวจจับได้ยากและมีโอกาสรอดสูงสุดเมื่อเข้าสู่การปะทะ เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ในเวลานั้นถือว่าล้ำหน้าเหนือจินตนาการทั้งหลายที่ถูกนำมารวมกันในชิ้นงานหนึ่งชิ้นย้อนกลับไปยังทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โลกกำลังอยู่ภายในบรรยากาศของการแข่งขันทางเทคโนโลยี และกำลังทหารสหรัฐอเมริกาเผชิญหน้ากับการพัฒนาของอากาศยานขีดความสามารถสูงในสังกัดโซเวียต กองทัพอากาศสหรัฐจึงริเริ่มโครงการ Advanced Tactical Fighter เพื่อหาทายาทที่จะมาแทนที่ F สิบห้า โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันทางการออกแบบ แต่มันคือสนามการทดสอบระหว่างบริษัทวิศวกรรมยักษ์ใหญ่ เพื่อตัดสินว่าความคิดไหนจะกลายเป็นจริง ทั้ง Lockheed ที่ร่วมมือกับบอนและ General Dynamics ในฝั่งหนึ่ง และ Northrop กับ McDonnell Douglas ในอีกฝั่ง ผลลัพธ์จากการแข่งขันคือการเลือกต้นแบบ F ยี่สิบสอง ของทีม Lockheed เป็นพื้นฐานของการพัฒนาซึ่งต่อมาจะกลายเป็น F ยี่สิบสอง Raptor ที่เรารู้จักกระบวนการออกแบบและพัฒนาของ F ยี่สิบสอง คือบทเรียนของการผสานศาสตร์หลายแขนงเข้าด้วยกันตั้งแต่พลศาสตร์การบินวัสดุศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์การรบ ระบบคอมพิวเตอร์ไปจนถึงวิศวกรรมระบบขับเคลื่อนทุกส่วนของเครื่องบินถูกออกแบบเพื่อช่วยให้มันบรรลุเป้าหมาย สาม ประการหลักที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้น การล่องหนต่อการตรวจจับของเรดาร์การมีความเร็วเหนือเสียงอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาเรียกทวงวงเล็บเปิดซูโครสวงเล็บปิดและความคล่องตัวในระดับที่เกือบจะเหนือมนุษย์ผลลัพธ์คือเครื่องบินที่ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว แต่แฝงด้วยการออกแบบที่ลดการสะท้อนคลื่นวิทยุแผงผิวที่เรียบและมุมที่คำนวณมาอย่างละเอียด ช่องเก็บอาวุธภายในที่ทำให้ภายนอกเรียบเรียนและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ชนิดพิเศษทั้งหมดนี้รวมกันเป็นซิกอนโทแมนคือบรรศิลปะการทำให้ตัวเองแทบมองไม่เห็นบนเรดาร์หัวใจขับเคลื่อนของ F ยี่สิบสอง คือเครื่องยนต์แควออนวิทนี F หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่ถูกออกแบบมาให้ให้แรงขับมหาศาลและรองรับระบบ แอร์รัสและเทงหรือการปรับทิศทางแรงขับได้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้กับเครื่องอย่างมากการประสานระหว่าง E R S และเทงกับการออกแบบอากาศพลศาสตร์ทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถทำการเคลื่อนไหวสุดโต่งเช่นเปลี่ยนมุมบินอย่างกระทันหันหรือการทำ maneuver ที่เครื่องบินรุ่นก่อนทำได้ยาก โดยที่ยังคงสามารถควบคุมได้ภายใต้ระบบ fly-by-wire อันล้ำสมัย ในห้องนักบินนักบินจะพบกับการผสมผสานระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรอย่างแท้จริงจอแสดงข้อมูลแบบรวมหลายหน้าจอ สัญญาณนำทางความสามารถในการรวมข้อมูลเซ็นเซอร์ วงเล็บเปิด Sensor Fusion วงเล็บปิดของ F ยี่สิบสอง ทำให้นักบินเห็นภาพสนามรบแบบรวมศูนย์ ระบบนี้ลดภาระการประมวลผลของนักบินลง และเพิ่มความเร็วในการตัดสินใจ ซึ่งในสภาพการปะทะที่ทุกวินาทีมีค่า ความได้เปรียบเชิงข้อมูลนี้คือความแตกต่างระหว่างการคว้าชัยชนะหรือพ่ายแพ้ด้านอาวุธ F ยี่สิบสอง ถูกออกแบบให้ทำงานแบบ stealth โดยอาวุธหลักทั้งหมดจะถูกเก็บในช่องภายในเครื่องเมื่อถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่ ช่องเหล่านี้จะเปิดและปล่อยอาวุธออกไปอย่างรวดเร็วแล้วปิดกลับเพื่อรักษาความสามารถล่องหนต่อไป อาวุธมาตรฐานประกอบด้วยขีปนาวุธเอ็มลบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็มรอมสำหรับการโจมตีระยะไกลลบเก้าแซดแวนดีสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ และปืนกลแอมหกสิบเอ็ด เอ็ม สอง สำหรับการเผชิญหน้าที่ต้องปิดฉากนอกจากนี้ F ยี่สิบสอง ยังสามารถประยุกต์ติดตั้งอาวุธนำวิถีสำหรับภารกิจโจมตีพื้นดิน ทำให้มันมีความสามารถแบบเมิดหนึ่งล้อแม้ถูกออกแบบให้เด่นสุดในบทบาทแต่ซูพิวฮอยคีเส้นทางจากการออกแบบสู่การผลิตจริงเต็มไปด้วยอุปสรรคและการถกเถียง ทางการเผชิญกับคำถามหนักหน่วงเรื่องงบประมาณความจำเป็นและความเสี่ยงทางเทคโนโลยีโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการกลาโหมที่มีต้นทุนสูงที่สุดในยุคสมัย การวิจัยและพัฒนาซอฟต์แวร์การสร้างชิ้นส่วนคอมโพสิตคุณภาพสูงระบบทดสอบการฝึกฝนบุคลากร ทั้งหมดนี้ต้องการการลงทุนมหาศาลและเมื่อรวมกันแล้วต้นทุนเฉลี่ยต่อเครื่องจึงสูงจนสร้างความกังวล แม้กระนั้นรัฐบาลและกองทัพอากาศมองว่า F ยี่สิบสอง เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวความสามารถในการครองอากาศที่ได้รับจากเครื่องบินรุ่นนี้ไม่สามารถเทียบกับการซื้อเครื่องบินจำนวนมากที่ได้กว่าในด้านเทคโนโลยีหนึ่งในประเด็นที่เป็นข่าวและเป็นที่ถกเถียงอย่างมากคือการห้ามส่งออก F ยี่สิบสอง ให้ต่างชาติอันเนื่องมาจากกฎหมายที่ชื่อ Amendment ซึ่งผ่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กฎหมายนี้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการเผยแพร่เทคโนโลยีลับทางการทหารของสหรัฐไปยังต่างประเทศ แม้ว่าในโลกความจริงพันธมิตรจะต้องการและหลายประเทศจะยอมจ่ายราคาสูงเพื่อซื้อ F ยี่สิบสอง แต่รัฐบาลสหรัฐยืนกรานว่าความเสี่ยงของการรั่วไหลของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นวัสดุแวมระบบซอฟต์แวร์การจัดการเซ็นเซอร์หรือรูปแบบการออกแบบโครงสร้างล้วนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปล่อยให้แพร่ออกไปได้ นอกจากด้านเทคนิคแล้วยังมีด้านยุทธศาสตร์และการเมืองด้วยการส่งมอบ F ยี่สิบสอง ให้ประเทศอื่นแม้จะเป็นพันธมิตรใกล้ชิด อาจเปลี่ยนสมดุลทางอำนาจและลดความเหนือชั้นที่สหรัฐถืออยู่แม้จะเป็นเครื่องบินที่ล้ำหน้าแต่ F ยี่สิบสอง ก็ไม่ใช่เครื่องบินที่ถูกใช้ในสงครามเต็มรูปแบบบ่อยครั้งบางส่วนเป็นเพราะความเสี่ยงต่อการสูญเสียที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเครื่องที่มีอยู่น้อย และบางส่วนเป็นเพราะความจำเป็นในการรักษากำลังไว้เป็นไพ่ตาย แต่เมื่อถึงเวลาวิกฤตจริง F ยี่สิบสอง ก็ได้ถูกนำไปใช้อย่างได้ผลเช่นภารกิจในซีเรียที่มีการใช้ F ยี่สิบสอง เพื่อสนับสนุนการโจมตีแบบ Quick Strike ต่อเป้าหมายของ เอส เอส ความสามารถในการเข้าไปในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันอากาศพื้นฐาน และทำการโจมตีด้วยความแม่นยำ ซึ่งลดความเสี่ยงต่อพลเรือนได้เป็นจุดเด่นที่ถูกพูดถึง นอกจากนี้การส่ง F ยี่สิบสอง ไปปฏิบัติการเชิงสกัดกั้นหรือการรักษาน่านฟ้ายังเป็นการส่งสัญญาณทางการทหารอย่างชัดเจนต่อคู่แข่ง เช่นกรณีการปฏิบัติการพิทักษ์น่านฟ้าใกล้阿拉สกาที่มีการพบเห็นเครื่องบินรัสเซียหลายครั้ง การที่ F ยี่สิบสอง สามารถเข้าถึงหรือเข้าทำหน้าที่ใกล้คู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพคือบทพิสูจน์ถึงบทบาทมันในทางทหารแบบทันทีทันใดอีกมุมหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันมากคือเรื่องการบำรุงรักษาและต้นทุนการดำเนินการ F ยี่สิบสอง ต้องการการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดผิวเคลือบแรมต้องการการตรวจสอบและบำรุงรักษาเป็นพิเศษ การซ่อมแซมชิ้นส่วนคอมโพสิตและการบำรุงรักษาระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นงานละเอียดที่ต้องการช่างชำนาญและอุปกรณ์เฉพาะ เหล่านี้ทำให้เวลาในการพร้อมพร้อมบินวงเล็บเปิดมีบึงเคปเรตวงเล็บปิดและต้นทุนการดำเนินงานต่อชั่วโมงของ F ยี่สิบสอง สูงกว่ามาตรฐานเครื่องบินรุ่นก่อน แม้กองทัพอากาศสหรัฐจะลงทุนในโปรแกรมการบำรุงรักษา และเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการดูแลรักษาเป็นภาระที่ต้องรับมือตลอดวงจรชีวิตของเครื่องในมิติของบุคลากร นักบิน F ยี่สิบสอง ถูกคัดเลือกจากกลุ่มที่ผ่านการฝึกฝนสูงสุด และได้รับการอบรมเฉพาะทางหลายคนบอกว่าการบิน F ยี่สิบสอง ให้ความรู้สึกเหมือนการทำงานร่วมกับระบบอัจฉริยะนักบินไม่ต้องหมกมุ่นกับแผงควบคุมมากนัก ระบบจะประมวลผลข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์แสดงภาพรวมของสถานการณ์ทำให้การตัดสินใจขยับเข้าโจมตีหรือหลบหนีเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีเหตุผล นอกจากนี้ด้านจิตวิทยาการมี F ยี่สิบสอง ประจำการยังสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตร และเป็นเครื่องมือสำคัญในการประชาสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์เมื่อมีการบินโชว์หรือปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังนานาชาติด้านการเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ของประเทศอื่น เช่น เอ สิบ ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียหรือ เอ ยี่สิบ ของจีนจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายพยายามลดช่องว่างและพัฒนาคุณสมบัติด้านสเตนและอิเล็กทรอนิกส์ เราไม่ควรมองเรื่องนี้เป็นการแข่งขันเชิงอุปกรณ์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแข่งขันเชิงระบบ ทั้งการผลิตขีดความสามารถในการสนับสนุนการฝึกกำลังพลและการบูรณาการข้อมูลระดับกองทัพ การที่ F ยี่สิบสอง ถูกออกแบบมาเน้นการรวมข้อมูลและการเป็นผู้นำด้านการตรวจจับทำให้ในหลายสถานการณ์มันยังคงมีความเหนือกว่า แต่คู่แข่งก็กำลังลงทุนและเรียนรู้เร็ว ข้อเท็จจริงดังกล่าวทำให้สหรัฐต้องมองไปไกลกว่าแค่การพัฒนาเครื่องบินลำเดียว แต่ต้องมองไปถึงระบบที่เชื่อมโยงได้ทั้งทางอากาศบก และทะเลความสำคัญของ F ยี่สิบสอง ยังอยู่ที่บทบาทเชิงนโยบายและการทูต การปรากฏตัวของ F ยี่สิบสอง ในภูมิภาคต่างๆ เป็นการส่งสัญญาณเชิงนโยบายอย่างชัดเจนว่าพื้นที่นั้นได้รับความสนใจจากสหรัฐ ในหลายครั้งการจัดแสดงกำลังเชิงสัญลักษณ์เช่นนี้มีผลต่อการปรับสมดุลในภูมิภาคทำให้ประเทศที่อยู่ในวงโคจรทางการเมืองต้องคิด และปรับนโยบายของตนเองเพื่อรับมือ นอกจากนี้การไม่ขาย F ยี่สิบสอง ยังทำให้พันธมิตรต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอื่นวนหรือเลือกใช้การผสมผสานของระบบ เพื่อให้ใกล้เคียงกับความสามารถที่ F ยี่สิบสอง มอบให้ซึ่งตัวเลือกเหล่านี้มักมาพร้อมพร้อมกับต้นทุนและผลกระทบทางการเมืองในเชิงเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม โครงการ F ยี่สิบสอง ส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานในประเทศอย่างมาก การผลิตชิ้นส่วนคอมโพสิตขั้นสูงเครื่องยนต์ที่ซับซ้อน และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผสานกันเป็นการกระตุ้นการวิจัยและนวัตกรรมในภาคเอกชนและสถาบันการศึกษา งานวิจัยที่พัฒนาขึ้นเพื่อโครงการทหารหลายอย่างถูกต่อยอดไปสู่ภาคพลเรือน เช่นวัสดุทางอากาศยาน การควบคุมการบินและเซ็นเซอร์ขั้นสูงแม้ต้นทุนการพัฒนาอาจสูง แต่ผลพลอยได้ทางเทคโนโลยีต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมถือว่ามีมูลค่าในระยะยาวความท้าทายในเชิงไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้าม F ยี่สิบสอง อาศัยซอฟต์แวร์และระบบเครือข่ายเป็นแกนหลักการปกป้องระบบเหล่านี้จากการโจมตีทางไซเบอร์เป็นความท้าทายที่ต่อเนื่อง การเพิ่มความสามารถด้าน Electronic Warfare เพื่อตอบโต้การรบกวนและการโจมตีทางไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการอัปเกรดที่สหรัฐให้ความสำคัญ การที่ระบบควบคุมการรบเชื่อมต่อกับเครือข่ายภายนอกเพิ่มทั้งความสามารถและความเสี่ยงดังนั้น การบริหารจัดการความเสี่ยงเชิงไซเบอร์และการฝึกตอบโต้สถานการณ์จึงเป็นงานที่ต้องลงทุนอย่างต่อเนื่องเมื่อมองไปสู่อนาคต F ยี่สิบสอง จะไม่ถูกทิ้งไว้ในอดีตมีการวางแผนอัปเกรดทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เพื่อให้สามารถรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ ต่อและอาวุธยุคหน้าโปรแกรมอัปเกรดอาจรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพเรดาร์การปรับปรุงการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ การรวมระบบกับโดรนและหน่วยสนับสนุนไร้คนขับตลอดจนการอัปเกรดซอฟต์แวร์เพื่อใช้งานกับอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ นอกจากนี้แนวคิด Next Generation W วงเล็บเปิดเฮงแกดวงเล็บปิดของสหรัฐถูกมองว่าเป็นทายาทเชิงนโยบายที่อาจรวมเครือข่ายของเครื่องบินคนขับและไร้คนขับเข้าด้วยกันเพื่อสร้างขุมพลังการโจมตีและป้องกันในรูปแบบใหม่ แต่แม้แกจะก้าวหน้าแค่ไหนกว่าจะขึ้นสู่สถานะประจำการได้จริงก็ต้องใช้เวลาและระหว่างนั้น F ยี่สิบสอง ยังคงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความได้เปรียบทางอากาศท้ายที่สุดแล้ว F ยี่สิบสอง แรพาไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ความรู้ทางเทคนิคและนโยบายของชาติมันคือผลรวมของการตัดสินใจทางการเมือง งบประมาณการวิจัยและความพร้อมพร้อมของอุตสาหกรรมอากาศยานภารกิจของมันไม่เพียงการทำลายอากาศยานฝ่ายตรงข้าม แต่ยังรวมถึงการป้องกันการส่งสัญญาณเชิงกำลังและการเป็นเครื่องมือเชิงนโยบายที่ทรงอิทธิพล จนกว่าทายาทแห่งศตวรรษหน้าอย่างเฮกาจะขึ้นมาทดแทน F ยี่สิบสอง จะยังคงบินอยู่เป็นเงาของอำนาจเหนือเวหา เป็นเหตุผลให้คู่แข่งต้องคิดสองครั้งก่อนจะท้าทาย และเป็นเครื่องเตือนใจว่าในโลกแห่งสงครามสมัยใหม่ ข้อมูลความเร็วและการรวมศูนย์ทางเซ็นเซอร์คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด